ตอนนี้เช็คอินแล้วก็ได้ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะ ขึ้นไปที่ห้องค่ะ พวกเราได้ห้องที่ยี่สิบหก สิบเอ็ดนะคะ หมายความว่าไปชั้นยี่สิบหกนะคะ ห้องที่สิบเอ็ด โอ้ดูลิฟต์ลิฟต์เร็วมากค่ะ
Vigésimo sexto andar.
โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ไปค่ะ นี้เป็น
She said,
Executive Lounge นะคะ ซึ่งพวกเรา we are member gold gold member นะ
Gold member, but I got the upgrade for the room.
ตอนนี้พวกเรา
Executive.
ได้อัปเกรดห้องนะคะ เป็น Executive room <laughs> เป็น Member Gold นะคะ แล้วก็วันนี้ได้อัปเกรดห้องนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องพวกเราว่าเป็นยังไง นะคะ ห้องยี่สิบหก สิบเอ็ดไปด้านนี้ค่ะ ดูนะคะ อุ้ยดูโรงแรมฮารุฮารา <laughs> ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ เนี่ยโรงแรมฮิลตันที่เมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลนะคะ ถึงห้องแล้วค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ รอดูค่ะ ว่าห้องพวกเราจะเป็นยังไง
Hey,
มาค่ะ
come in.
เข้ามานะคะ เข้ามาในห้องค่ะ ห้องเนี่ยที่เขาอัปเกรดให้พวกเรานะคะ ว่าเป็น Executive room นี่ค่ะ
Hey, huh?
ว้าว ดู ทีวีจอใหญ่ นะคะ มีตู้เก็บของเก็บอะไรสารพัด นี่ค่ะ ทางที่พวกเราเดินเข้ามา แล้วห้องก็แต่งออกโทน โทนสีครีมนะคะ
Oh.
ดูกระจกบานใหญ่อยู่ด้านบนรอบด้าน เตียง king size นะคะ นี่ โอ้
Different, huh?
ห้องสวยจังเลย นะ คะ
Two double three.
นี่ค่ะ <laughs> ตรงนี้เป็น
Here you can work, my Schatzi.
เคาน์เตอร์ เหมือนกับโต๊ะทำงานเลยนะคะ
You can work the whole night, you know, for your videos.
นี่ <laughs> นี่แล้วก็มองลอดหน้าต่างออกไปดูวิวด้านนอกนะคะ คือห้องไม่มีระเบียงนะคะ ไม่มีระเบียง แต่มีหน้าต่างบานใหญ่กระจกแบบนี้นะคะ ให้เราชมวิวด้านนอก โอ้วิวสวยมากเลย Nice really nice view ชาซิ
Yep.
โอ้ สวยจริงๆค่ะ ดูวิวด้านนอก มองลอดหน้าต่างนี่นะคะ โอ้ยใจละลายเลยค่ะ มองเห็นวิวของเมืองเซาเปาโลจากฝั่งด้านนี้นะคะ วิวสวยจริงๆ Look
Oh.
เนอะ
Ein bisschen hier.
โอ้ สวยมากค่ะ เดี๋ยวไปดูไปดูส่วนอื่นๆ ไปดูด้านอื่นนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
You see a little bit the river.
นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันค่ะ Uh, please switch on the light Chassis
Switch on the light, okay.
ดูนะคะ ดูห้องน้ำกันค่ะ สำคัญอีกอย่างหนึ่งเวลาเรามาพักโรงแรมเนี่ย เราก็จะให้ความสำคัญของห้องน้ำห้องอาบน้ำตลอดนะคะ ว่าสะอาดไหมดีไหมนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเปิดประตูมาแล้วนะคะ ประตูห้องน้ำค่ะ นี่เห็นใครคนหนึ่งในกระจกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดไฟหน่อย จะได้เห็นชัดๆว่าเป็นยังไง ไฟนะคะ นี่เข้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำค่ะ นี่นะคะ ผ้าเตรียมไว้ตรงนี้ ผ้าเช็ดตัว นี่ผ้าเช็ดเท้านะคะ แล้วก็ผ้าขนหนูผืนเล็กๆ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เครื่องอาบน้ำอะไรต่างๆ เตรียมไว้ครบครัน นะ hair dryer นะคะ คือไดร์เป่าผมนะคะ
Wow.
ว้าว
Big bathroom, huh?
เยอะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นเป็นห้องส้วมนะคะ
Shower, separate toilet,
และก็นี่ค่ะ
bathtub.
มี สายฉีดชำระด้วย
Ay, ay, ay.
เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่เหมือนประเทศไทย <laughs> ทำให้หายคิดถึงบ้านเลยค่ะ เพราะมีสายฉีดชำระด้วยในห้องส้วมนะคะ และตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำค่ะ เนี่ยนะคะ ก็เป็นห้องอาบน้ำ ใครจะอาบในห้องก็ได้นะคะ หรือใคร ใครจะอาบในในอ่างอาบน้ำก็ได้นะคะ วันนี้คงได้แช่น้ำอุ่นๆกันละค่ะนะคะ มีอ่างอาบน้ำให้แช่น้ำอุ่น <laughs> จะได้ผ่อนคลายกันสักหน่อย อ๋อดีค่ะ โดยภาพรวม เป็นห้องที่ดีมากๆเลยนะคะ สะอาดสะอ้าน ดูดี เนี่ยเห็นไหมคะ อุ้ย ห้องก็ดีดี เตียงก็ king size นะคะ สะอาดสะอ้าน ดูดีดูดี <laughs> นี่ค่ะคือโรงแรมฮิลตันเมืองเซาเปาโล ประเทศบราซิลนะคะ เราจะอยู่ที่นี่ทั้งหมด สี่ คืนค่ะ